ไม่น่าจะซื้อขาดนะครับ โอ้โห วงในแมนยูบอกกันว่าทางสโมสรไม่น่าจะซื้อขาดอัมราบัตมาจากฟิออเรนติน่าเลย อันนี้เป็นการเปิดเผยวงในจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับ บอกว่าแมนยูตกเป็นข่าวว่าไม่น่าจะเก็บโซฟิยานอัมราบัตกองกลางที่ถูกยืมตัวมาไว้กับทีมเกินกว่าฤดูกาลนี้ แมนยูรู้สึกว่าอัมราบัตต้องดิ้นรนเพื่อให้ทันกับความเร็วของพรีเมียร์ลีกและเอริกเทนฮากมองว่าคอบบี้ไมนูเป็นอนาคตในแผงมิดฟิลด์ซึ่งคนวงในได้บอกกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับ อัมราบัตเนี่ยย้ายมาจากฟิออนะครับมาอยู่กับแมนยูในวันเส้นตายหลังตามจีบมานานตลอดช่วงซัมเมอร์นั่นแหละ และทางอัมราบัตเองถูกมองว่าจะเป็นคำตอบสำหรับการแก้ไขปัญหาในตำแหน่งมิดฟิลด์หลังจากโชว์ผลงานที่ดีแล้วก็น่าประทับใจมากๆในการเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์กับประเทศโมร็อกโกนะครับ เพียงก็ตามเขาไม่ได้มีมาตรฐานตามที่สโมสรหวังเอาไว้และล้มเหลวในการโน้มน้าวใจหลายๆคนระหว่าง สิบเจ็ด เกมของอัมราบัตกับแมนยู คนวงในได้บอกว่า อัมราบัตเนี่ยไม่น่าจะอยู่ที่แมนยูต่อไปหลังจากซัมเมอร์นี้ พวกเขามีตัวเลือกในการเซ็นสัญญาถาวร แต่เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ผู้จัดการทีมก็ไม่ได้มีแผนที่จะทำแบบนั้น เอ่อ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอัมราบัตเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดี แต่ก็มีเครื่องหมายคำถามว่าเขาเหมาะสมสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่า จังหวะของเกมมันแตกต่างกันมาก ในขณะที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้น เขาจะไม่ได้อยู่ที่แมนยูอีกต่อไป คอบบี้ไมนูคืออนาคต เทนฮากมองว่าเด็กคนนี้เป็นหนึ่งในเด็กที่มีพรสวรรค์มากๆที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานด้วย เขาคือดีมากๆสำหรับคอบบี้ไมนู โอ้โห จะไม่ซื้อขาดอัมราบัตนะครับ เพื่อที่จะเปิดทางให้กับคอบบี้ไมนูดีกว่า เพราะว่าเหมือนจะไม่ทันเกมที่พรีเมียร์ลีกนะครับ จังหวะของอัมราบัตในบางครั้ง บอลเขาช้าไปนะครับ บางทีครับตามจังหวะของเกมไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ และบางทีก็ถึงลูกถึงคนนะครับ จังหวะของอัมราบัตนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โดนวิจารณ์เอาเรื่องเหมือนกัน ในเกมกับลิเวอร์พูลด้วยนะทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงถ้าหากว่าแมนยูสุดท้ายแล้วไม่ซื้อขาดโซเฟียนอัมราบัต ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม